สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำคลิปบอร์ดนะคะ ก็ไปที่เครื่องมือของเรานะคะเนี่ยค่ะอยู่ด้านบนสุดเนาะหรือว่าในโน้ตของแต่ละคนได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ไปที่โน้ตนะคะ จะมีบางคำนะคะ ที่ยุ้ยเก็บเอาไว้เนาะคำที่ อย่างเช่นฝากร้านกรณีฝากร้านนะคะเนี่ยยุ้ยจะเซฟไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะนี่เราจะพิมพ์ใส่ไว้ในโน้ตก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็คัดลอกคัดลอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะกดแช่ใช่ไหมคะเราก็ลากมาทั้งหมดนะคะ ลากให้ครอบเลย แล้วเราก็คัดลอกไป1ครั้ง ทีนี้เห็นไหมคะ มันจะขึ้นที่คลิปบอร์ดตรงบอร์ดเราอะค่ะ เห็นตัวอักษรไหมแล้วเขาก็จะมีแผ่นเขาเรียกอะไรคะ บอร์ดเนาะเราก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะคะ เราก็กดลูกศรออกนะคะ เราก็มาที่คลิปบอร์ดเหมือนเดิมคำว่าคลิปบอร์ด อันนี้เราคัดลอกเอาไว้แล้วล่าสุดตัวนี้นะคะ แต่เรา พิมพ์เอาไว้แล้วข้างนอกเราเอามาจากในโน้ตใช่ไหมคะ เราก็กดค้าง แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าวางตรึงลบนะคะ ทีนี้เราจะตรึงเก็บไว้ในคลิปบอร์ด ก็คือเรากดไว้1ครั้งตรึงนะคะเขาก็จะเขียนคำว่าตรึงเอาไว้เห็นไหมคะนี่อันนี้ที่ยุ้ยทำเอาไว้นะคะ นี่แหละทั้งหมดเลยตรงนี้นะคะ ที่มีนะคะเป็นคลิปบอร์ดที่เราทำกันเอาไว้นะเราเวลาเราจะคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ หรือว่าเราจะ ไปดันคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ก็ได้เลยนะคะนี่แต่ถ้าเรามีตรึงเอาไว้แล้ว เราจะยกเลิกการตรึงในคลิปบอร์ดเอาไว้นะคะ ก็กดค้าง1ครั้ง แล้วก็ยกเลิกการตรึง แต่วิธีการใช้ยังไง หรือว่าเราจะเพิ่มโดยการที่ใช้ปากกาเขียนเพิ่มมาก็ได้ กดปากกาแล้วก็กดบวกเข้าไปนะคะ บวกบวก เราก็พิมพ์ใหม่ได้นะคะ เราจะ ทำเพิ่มนะคะ หรือว่าเราจะแบบ เพิ่มรายการใหม่นี่คือการเพิ่มรายการใหม่นะคะ ก็พิมพ์สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านรอบห้อง ไม่ได้ทักใคร รักทุกคนค่ะ แล้วเราก็หรืออาจจะใส่ emotion ต่างๆให้เป็นจุดสนใจนะคะ แล้วก็หัวใจแล้วก็รูปสวัสดี แล้วก็เอาที่แบบดอกไม้นะคะแบบให้มันจุดเด่นเด่นๆขึ้นมาได้นะคะ เราก็เลือกอีโมจิได้นะเราอาจจะเป็นสีเขียวได้นะคะ สีเหลือง <laughs> เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อยู่คำว่าตรึงเอาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ละค่ะ เสร็จแล้ววิธีการใช้เราไป วิธีการใช้ใช่ไหมคะ ก็ออกจากตรงนี้ วิธีการใช้คลิปบอร์ดนะคะ ก็ไปที่ Facebook เรากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ กดมา1ครั้งคลิปบอร์ดขึ้นมาแล้วนะคะ คีย์บอร์ดขึ้นมานะคะ คีย์บอร์ดจะอยู่ด้านบนสุดเนาะที่จะมีรูปสติกเกอร์ GIF แล้วก็คลิปบอร์ดนะคะ แล้วก็ฟันเฟืองเนาะเรากดไปที่คลิปบอร์ดค่ะแล้วก็สวัสดีทุกท่านรอบห้องเราก็ขึ้นมาแล้วกด1ครั้งแบบนี้ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ วิธีการใช้แค่นี้ละค่ะ